เท่าทุน เท่าทุน
พี่การเท่าไหร่ครับ 3,600
3,600เท่าทุน
3,600แล้วอ่ะ ให้หน้ากว่านั้นหน่อยอ่ะ 4,000โอเค
โอ้ย 4,000มาเลยมาเลย
4,000 4,000 นับหนึ่ง
4,000นับสอง 4,000นับสามรับกันเลย ผมขอมอบพี่ล่างเลยแล้วกัน
บริพี่ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย สวยแล้วพี่ช่วยดีมากครับ ไม่ได้แล้ว ลายนี้
ไม่เหมือนนะ
เข้าชมรมครับกุศลครั้งนี้ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ